นุโมทนาบุญกับคุณแชมป์ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุโมทนาบุญกับคุณแชมป์ด้วยนะคะ คุณแชมป์นำน้ำส้มมาร่วมทำบุญในวันพระนะคะ ทั้งหมดเนี่ยห้าสิบขวดนะคะ เป็นน้ำส้มคั้นสดเลยนะคะ ก็เข้มข้นมากแล้วก็มีเนื้อส้มด้วย นัทก็จะเอาไปถวายหลวงพ่อก่อนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แค่อนุโมทนาสาธุเพื่อนๆก็ได้บุญร่วมกันแล้วนะคะ
เอาวันนี้ แชมป์เสี่ยแชมป์ น้ำส้ม ได้มาถวายให้คณะสงฆ์วัดคลองตาลอง
คุณแชมป์เนี่ยน้ำส้มคั้นสดเนี่ยถวายห้าสิบขวดค่ะ
ห้าสิบขวด
ค่ะ
ให้กับพระสงฆ์ที่ปฏิบัติธรรมที่วัดคลองตาลองก็จะทำนั้นก็ขอ
ส่วน ค่ะส่วนคุณสิริชาติปิติกทาและครอบครัวร่วมเจาะน้ำบาดาล หนึ่งพัน บาทค่ะ
อ๋อสิริชาติ
ค่ะ
พร้อมด้วยครอบครัวร่วมเจาะน้ำบาดาลนั้นให้ท่านทั้งหลาย ได้เห็นภาพนี้พบกับพระพุทโธพระธัมโมพระธัมโมพระสังโฆให้ท่านโชคดีทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีโชคดีตลอดวันตลอดเดือนตลอดปีโชคดีได้ดังใจปรารถนาพบแต่สิ่งดีงามตลอดไปดังใจปรารถนาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆให้ท่านโชคดีตลอดไปดังใจปรารถนาทุกประการเทอญ
สาธุค่ะ
ปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปปัมเมวะสมิชันตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณีโชติราโสยถาสัพพิติโยวัฏันสัพพโรโควินันสันตมาเตปัตวันตรายโยสุขีติกายุโกปวิวาทนาสิริสินจังวุฒาปจายนจตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังพุทโธให้โชคดีทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีโชคดีตลอดไป
สาธุ